ปลากินแล้วครับ นำมานำมา สองเห็นอยู่ โอ้โหหัวโขกเป็นยีตกไซแว่นครับ ปลากินแล้วครับปลากินครับโอ้ไปรุ่นกระเป๋าเล็ก เสียงดังเวฟเลย เฮ้ลั่นแป๊ดเลยเมื่อกี้นี้
สวัสดีจ๊ะ ยินดีต้อนรับสู่ซ่อง หากินตามสไตล์บ่าวเล็กบ่าวแมน
สวัสดีครับ สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านครับ พบกับผม ในช่องหากินตามสไตล์บ่าวเล็กบ่าวแมน อีกเช่นเคย โอ้บ่าวแมนตื่นเช้าครับ วันนี้มาออกหมายครับ ออกหมายในรอบหลายเดือน
หูตายังบ่แล้ว
โอ้ตายังมาทันนั่นอยู่ วันนี้มาหมาย
บอกหมู่บ้าน
มันเป็นบ่อหมู่บ้านครับ เป็นบ่อเขาเปิดบัตรครับ มาลองใหม่ เป็น ประมาณสัก10 กว่าไร่นี่นะครับ มันบ่อสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยไม้ดังนนดินแดงครับเฮ้ยนนแดงฮะนนสุวรรณนนสุวรรณ นนสุวรรณครับวันนี้ก็มาลองดูครับ มากับน้องน้องอยู่ข้างหลังครับนี่ กำลังทางไม้ทางป่าลงโลกครับนี่ กำลังทางลง ตอนนี้ก็ เรียกว่าแมงก็กำลังทำเหยื่อผสมเหยื่อ ทำเบ็ดครับเขาให้ลง เบ็ด6 โมงครับ นั่นน่ะนักตกปลาก็กำลังตามมากันเต็มเลยครับ เริ่มตามมาแล้ว บ่าวแมนก็ มาถึงหมายประมาณ <coughs> ตี 5กว่าครับตี 5กว่าก็คนมาเต็มแล้วครับมาก่อน หลายคนหลายเจ้า เราบอกก็หลายครับ นี่ครับ เอาเล็ก
สวัสดีครับพี่น้อง
นี่ครับมากับบ่าวเล็กกับน้องอีกเช่นเคยนะครับนี่ครับดูไม้
กำลังเตรียมเบ็ดครับผม
เตรียมเบ็ด เบ็ดวันนี้ก็จะลงกัน1 2 3 4 5ของบ่าวเล็ก5 คันของบ่าวแมน3 คันครับ มาดูว่าจะมีผลงานไหมเหยื่อเกาะ เหยื่อสูตรเก่าดั้งเดิมครับ
สุดแบบจะนับเลย
ครับ
เอ้าพอเบ็ดไปเสกว่ะ
อ้าว มาแต่เช้าบ่าวเล็กว่าลืมถอดตะขอเบ็ดแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวยังไงมา รอดูผลงาน บ่าวเล็กบ่าวแมนดูครับว่าจะมีผลงานไหม ว่าจะ ได้ตัวหรือเปล่าจะได้สัตว์เล็กสัตว์ใหญ่อะไรก็คอยดูครับ ไป นะครับได้เวลาแล้วครับ ให้ลงเบ็ดแล้วไปรอลุ้นดูครับมากับไม้แรก6 โมงกว่า ขวดมาแต่บ้านแล้ว
กับเสื้อผ้าแล้วก็ของใช้ที่จำเป็น เอาไปมอบให้พ่อที่บ้านม่วง สมัยนั้นหนทางยังไม่เจริญสิ่งของต้องบรรทุกไปเพียง ญาติพี่น้อง
เสียงเนาะ
ของ ก็ติดตามไป
ดีเนาะ
แล้วก็ได้เดินทางไปที่
เอาลองตัวนี้มันเอามาล่างดีดอกตัวนี้
พ่อถึง8 ครั้งด้วยกัน จนทำให้พ่อแม่บิดาและบิดา
แต่ของยังไม่ได้ปรับหน่วงว่ะ
พอใจแล้ว คิดว่าพ่ออิทพ่อเขาเป็นอดีตชาติมาแยกแบ่งความรักของท่านไปก็ได้ แล้วหลังจากนั้น ก็ ไปเรียน ศึกษา ก็ไปสำเร็จปวส ที่วิทยาลัยครูอุบลราชธานี แล้วช่วงปีนั้นคุณพ่ออิทก็เสียชีวิตไป แล้วมีโอกาสแม่จันหอม ก็ ลง ครูประสิทธิ์บอกว่าที่เปิดเผยเรื่องราว เพื่อนมนุษย์ แล้วก็ให้ข้อคิดคนพิจารณา บอกว่า แล้วความก่อน สั้นหรือยาว ก็แล้วแต่บอกกับใครก็แล้วแต่ที่ซ้ำซ้ำบ้างบ่อยๆย้ำ อาจจะเป็นอย่างนั้น การพิจารณา ได้ กลับไป ว่า เป็นวาสานุภาวนา ต่อคำถามที่ว่าการตายเป็นอย่างไร การตายก็คือตอนแรกๆ
นะครับปลาตัวแรกครับ พันเนี่ย พันละ
ตัวแรกของหมอง
ตัวแรกครับ
มายังไม่เห็น <laughs> ไม่มีใครได้เลย ตัวแรกมาแล้วครับ ปลาอะไรเอ่ย
ปลาไก่นี่ ปลาอะไรนะกูอีก
โทษนะครับโทษนะครับปลาขวาเด้อปลาปานไปหนาลิ้วแล้วครับเนี่ย ปานไปหนาลิ้วอู้เขาฟัง แม่งไปฟังนู่น
เดี๋ยว
เข้าปลาเข้าปลา นั่นนี่
ไม่รู้ก็ไม่เห็น
ยกหน่อยอู้มันเกาะขา แล้วตักฝั่ง
ลงได้ไหม เออโอ้ ลงยาก
ไป ยกหน่อย
ไอ้ตก หมวกเข้าปากเองเลยเอ้ย มีเหยื่อไหมนะ มีเหยื่อไหม ลองส่องดูดิ
สุกเวียนครับ
ได้แล้วครับหยิบสักหน่อยครับ
สุกเวียนครับ
ตัวแรกใส่กระสังก่อนนั้น
5 ขีด
<laughs>
5 ขีดแล้วครับผม
เดี๋ยวไปลุ้นข้างในครับ
ไม่แล้วครับพี่น้อง ยี่สกเวียนครับผม สกเวียนตีลงเมื่อกี้นี่ครับขั้นกินเมื่อกี้เลย ตีลงเมื่อกี้นี่พี่น้อง ได้สัก5 ขีด 5 ขีดนะครับปลาตัวนี้ ไอ้มี่
ตรงนี้ เอาลงเนี่ยลงแล้วให้มันลั่นดู เอา เป้าหลีก นี่วะ เป้าหลีกว่าเปิดหน้ารอครับพี่น้อง โอ้ก็ยังว่ามันโหนมโจนทำไมมันไม่ลั่น เออเนาะ นี่คันไหนรีบเปิดหน้าอ๋อนี่ โอ้โหหนุ่มเอาปลาอะไรมาน่ะ ปลานิ่นปลานิ่น เต็มปากเลย
ตัดซ้ายไหมนะตัดซ้ายไหมนะ ตัดซ้ายไหมนะ
ตักให้บ่าวเล็กกันครับปลา ยังไม่เข้าฝั่งเลยครับ ตักไว้นะตักไว้ ไม่ลุกเลยครับดำ เออ ฝั่งไหน ที่วางอ่ะ หัวนี่ หัวนี่เกี่ยวเต็มปากเลยนี่ นี่หนุ่มจนบาดทำไมป่าทำไมหลอกไม่ลั่น
ไม่ลั่นเปิดเปิด
นี่ โอ้เต็มปาก
โอ้ได้ยีตก
นี่ชกแว่นครับ มีชกแว่นใส่นี่ อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นตัวต่อไปครับ
สามแต้มแล้วครับ มันเปลี่ยนจากขั้นนั้นมากินขั้นนี้เลย ขั้นนั้นกดวืบวืบอยู่ขั้นนี้กินเฉย มาครับพี่น้อง มาลุ้นตัวต่อไปให้ครับ3แต้มเลยพี่น้องกิน4ตัวเอ้ยกิน5ตัวเลยเนาะ กิน5ตัวได้3แต้มครับ
นี่เป็นรุ่นลูกมันรุ่นแม่มันยังไม่มา
รุ่นแม่มันยังบ่ทันมารุ่นแม่มันกำลังต่อมเงียอยู่ รุ่นลูกมันกินก่อนครับ ฮะหลายขั้นปานนี้มันจะกินจักตัวแล้วไป รุ่นใหญ่ๆ ลีลาครับบ่เอาเสีย สิเป็นปลานิ่นบ่พี่น้อง กินของบ่าวแม่นะครับดึงยึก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 ไปซั่นล่ะ อัดเลย
ไปมาเลยเว้ย พันกับสายไหนมาเว้ยอย่างนี้
พันดอกนี่เอามาข้างต้นไอ้กฐินนี่
เดี๋ยวดูว่าถามใกล้ๆนู่น
นั่นแหละเอามาข้างต้นกฐินนี่
มาแล้วมาแล้ว
พานมาพี่
มาแล้วมาแล้ว
น้อยนะครับ
อันนี้เนาะมัน
ปลานิลหรือเปล่ามันขึ้นน้ำแบบนี้
เอาพี่เอาพี่
อีสก
มาเลยมาเลย แต่เป็นไปยีซกน้อยครับ แต้มที่ สี่ แต้มสอง เต็มปาก โอ้โหตะคออยู่ไหนระบาดเลย
นี่ก็
โอ้โห จะเอาออกได้หรือจะสิ นี่ครับ กินแซ่บกินนัวกินเข้าไปในปากเลย
มีครีมไหม ได้มีครีมบ่ เอออีแนวปลดปลาเองไม่ได้
เต็มปากเลย
เอามาไหม
เนี่ยพูดปากอะไรอีก
อันนี้หน่อย
เออ พออีพ่ออีพ่ออีพ่อ พันมืดพันมืด เดี๋ยวใจเย็น เดี๋ยวขอปลดปลากันครับ มาดูตัวต่อไปครับ ปลากินนี่แล้วครับบ่าวเล็กไปโน่มไม่เห็นดึงเลย เอ้าอึกเอ้า มันไม่ดึงเบรกออกครับ ปลามันใส่ไม่ใหญ่พอ มันดึงโน้มๆเฉยๆครับ โอ้ดำมาเลยครับดำมาดำมา ส่องเห็นอยู่ โอ้ยหัวโขกเป็นยี่สกใส่แว่นครับ เอาเหล็กจะเอาใส่กระชังแล้วครับ นี่ครับดำมาเลยครับรุ่นนี้ไม่ต้องตัก เจ๋วเจ๋วเจ๋ว
ปลาเต็มครับ
เต็มปากเลยครับเอาเล็กว่าเต็มปากเลยใส่นี่ เอาไปครับใส่นี่ ปลากินแล้วครับปลากินครับเอาไปรุ่นกับบ่าวเล็ก เสียงดังเวทเลย โอ้ยลมโอ้โหลมก็แรง แทงหลัง ไม่เข้าหรอกครับไม่เข้าหรอก เหนียวอยู่เหนียวอยู่ แทงหลัง โอ้ดีดีมันเฉียวเฉียว ลมแรงครับไปดูปลากัน ดำเลยไหมดำเลยไหม โอ้ ลมก็มาปลาก็กินเลย ลมก็มาปลาก็กิน ลมแรงครับ ในอีสกนี่นะครับ
มาแล้วครับพี่น้องปลาเต็มครับผม
เฮ้ยลั่นแป๊ดเลยเมื่อกี้นี้ มันก็มันลั่นต่ออย่างนี้โอ้
แม่น
เอาแป๊ดเดียวแป๊ดเลย
สุกแว่น ยี่สกแว้นยี่สกแว้น
ใช้5 ขีด
ใส่4-5 ขีด ใส่ทำผสมครับ มาเร็ว ใส่กระชังนะครับ
เขาต่อไปเขายี่สกตัวนี้ตายหรอก
ทำท่องวะ
เอาปลามันกินมันอยู่ข้างหลังทำไมตาย
มันหย่อนนานแล้วคันนั้น มากินแล้วครับ โอ้ มาดูบาเล็กครับ คันเนี่ยมันหย่อน นานแล้วนี่ก็ มองดูคัน โอ้ยิงกล้วยก่อน ไป พูด โอ้โดนยีตกครับ
ยี่สกครับ ปลายี่สกครับ
อย่าพดนะ
ครับผมถึงยี่สกแว่นแล้วครับ
ต้องเอามาตีต้องเอามา
ขึ้นมาปวดกินเลย กินแซ่บกินนัวครับผม แซ่บกินนัวครับ ลึก พ่อกับแม่มันไปไสพี่น้อง คือมีแต่ลูกมันแท้
มันโต
แม่งฮ้องแป๊ดเลยว่าซั่นว่า ได้ไหม
รู้สึก สี่สายจับดิ โอเคนะข้อปลาอีก
แว่นครับ ใส่แว่นครับใส่แว่นใส่แว่นมาอีกแล้วครับ ปล่อยจะขาบอีกไงเลย ใส่ซิปเลย
ตกแค่อะไรกันเนี่ย ปลากินแล้ว
งานไปไหน
เอา
อัดยัง เดี๋ยว
ให้มันลั่นไปเลย
เอามันลั่นเลยดิ
เอาลั่นนี้
ตรงนี้
เอาลอยลอยลอย อยู่ไหมอยู่ไหม หันมาฝั่งนี้อย่าไปหาเขา ฝั่งนี้อย่าไปหาเขา
มีแต่ลูกมันพี่น้อง มีแต่ลูกแอะ แต่ลูกมันครับ
กินไม่ปุ้ม
ลูกมันก็
ลึกจริงวะ ลึกลึก
มันกินเต็มเม็ดเต็มเหนียวไง ได้เยอะหัน อ๋อแยกอยู่
ล้างเองทำไมล่ะ
ขี้แม่ ดิบับใส่มือตับ ลูกมันอีกแล้วพี่น้อง ลูกมัน มันจะลูกมัน
กินแล้วครับ กินทีเผลอครับ โอ้ย ทีเผลอยามไม่ได้เปิดกล้อง กินทีเผลอยามไม่ได้เปิดกล้องนะครับ บ่าวเล็กกำลังหมุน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 อยู่ครับ น่าจะไม่ใหญ่มาก แนวตั้งเหรอ
มาอีกแล้วครับนะ
น่าจะลูกมัน
ใส่แว่นใหม่
เป็นปากอะไรเงี้ย
ใส่แว่น ใส่แว่นแว่นใส่ทำปลาสุก ทำเป็นตัวเลย ที่ผมเหมือน มึงบ่เคย
มาครับพี่น้อง ถึงเวลากลับบ้านแล้ว 4 โมงกว่า วันนี้กลับบ้านแต่วันครับ วันนี้ได้ปลาไม่หลายตัวครับ ก็จะให้บ่าวเล็กอันลงไปเอามาให้ดูครับ ปลาอยู่ในกระชังครับนู่น อยู่ข้างล่าง เก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้ว เตรียมตัวจะกลับบ้าน ได้พอ 10 ตัวไหมบ่าวเล็ก ไม่น่าไม่ถึงแล้วเนาะ 10 ตัว บ่าวเล็กก็ประมาณสี่ห้าตัวนี่นะครับ โอ้ มันมีแต่ปลาน้อยครับ วันนี้มีแต่ปลาน้อย
มันปลาเกือบ10ตัวมันปลา10ตัวไหมไม่งั้นตัวนี้
นี่ครับไม้
มันกล้าจะไหมเนี่ย
ไม้ถึงเวลาจะกลับบ้านแล้วครับนี่ เรามาสรุปผลงานวันนี้กัน
ผลงาน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ตัวครับผม
โอ้เกือบ10
เกือบ10ตัว
ถ้าไม่รู้ก็จะได้เป็น10อยู่หรอก
ลูกเออน้ำลูกเสียอะไร ฝากผลงานเลยครับ
นั่นที่ได้ออกไม้นะบ่าวเล็ก
แม่นสอง มันเดือนกว่าเลยไม่ได้ไปไหนอีกที นานแล้วพี่น้องยัง ฝีมือยังถือว่าใช้ได้คือเก่า
ที่มือก็ยังพอได้อยู่กับไม้ กึ่งธรรมชาติเนาะ
ครับสูตรเหยื่อก็ยังใช้ได้คือเก่า
พอได้อยู่ แหมได้แต่ยีซกเอลี
ปลาอื่น ถึงแล้วที่กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องกดติดตามกด
ครับ
Subscribe ให้นะผม เดี๋ยวคลิปต่อไปจะติดตามครับว่าจะเป็นไง คลิปนี้กลับบ้านแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ